ตอนนี้เธอทั้งหลายมาฟังธรรม จริงๆแล้วเสียงธรรมนี่เป็นเสียงที่ ทำให้เกิดความสงบ ทำให้เกิดความ ปล่อยวาง เกิดการ เสียสละ ทำไมท่านจึงให้เรา ฟังเสียงธรรม เพราะว่าเสียงธรรมนั้นเป็นเสียงที่ ทำให้คนเรา เลิกเบียดเบียนกัน การฟังธรรมก็คือการได้ฟังเสียงธรรม การปฏิบัติธรรมก็คือการ เชื่อฟังธรรมนะฟังเสียงธรรม การบรรลุธรรมก็คือการที่เราอยู่กับ ธรรมะนะคือเสียงข้างมาก ปกติคนเรานี่มีเสียงน้อยเกินไป เสียงธรรมน้อยเกินไปในหัวใจ เรียกว่าเสียงธรรมจากหัวใจเนี่ยน้อยเกินไป คนเราก็เลยหมดสิทธิ์ที่จะมีความสุข มีความสงบ หรือว่ามีความสบายใจ คนเราเรียกร้องสิทธิหน้าที่ ความรับผิดชอบจากผู้อื่น แต่ไม่ได้เรียกร้องจากตัวเอง เพราะว่าลืมตัวเองไปมองแต่ผู้อื่น ท่านจึงให้เธอทั้งหลายกลับมามองตัวเอง ดูเสียงธรรมในหัวใจว่า ตอนนี้มีเสียงธรรมไหม เปรียบเสมือนว่าหัวใจยังเต้นอยู่ไหม คนเราถ้าหัวใจไม่เต้น ก็ขาดชีวิตขาดชีวา เหงาหงอยเสื่องซึม เธอทั้งหลายผู้ขาดเสียงธรรมก็จะเหมือนกันนะก็จะเป็นคนที่
ขณะนี้เป็นเวลา8 นาฬิกา
ไม่ได้ยินเสียงธรรมก็เหมือนเราไม่ได้กินข้าวกินน้ำนั่นแหละไม่ได้กินข้าวดื่มน้ำหรือว่าไม่ได้พักผ่อน มันก็จะหิวโหย นะกระหายหรือว่า เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าอ่อนเพลีย การที่เราไม่ได้ฟังเสียงธรรมก็เหมือนกับว่าเราไม่มีร่มโพร่มไทร นะขาดร่มโพร่มไทร อยู่ด้วยความมืดความร้อน ท่านจึงให้เธอทั้งหลายกลับมา ฟังเสียงธรรม เสียงธรรมนี้ทำให้เราปล่อยวาง เป็นการเตือนสติเตือนใจ เพราะว่าเสียงธรรมนั้นเปรียบเหมือนเสียงของพระเจ้า ที่จะคอย บอกกล่าวเล่าเตือนแนะนำพร่ำสอน ให้เราไม่ประมาท ให้เราดำรงตนอยู่โดยฐานะที่เหมาะสม ไม่ดำรงตน ให้ ยุ่งยากลำบาก การมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ถ้าหากเราขาดเสียงธรรม ไม่ว่าธรรมะในศาสนาไหนก็ใช้ได้หมด เพราะว่าทุกศาสนานั้นมีธรรมะ เราก็สามารถที่จะใช้ธรรมะเขาเรียกว่าเสียงธรรมเนี่ย มาอบรมบ่มเพาะจิตใจตัวเองพฤติกรรมของตัวเองให้เปลี่ยนแปลง ในทางที่ดีขึ้นหรือว่าดีขึ้นแล้วก็ให้พัฒนาให้ยิ่งยิ่งไป หรือรักษาความดีนั้นไว้ให้คงที่ ซึ่งบุคคลที่ขาดเสียงธรรมก็เหมือนคนที่ขาดเข็มทิศไม่รู้ว่าชีวิตจะต้องดำเนินไปอย่างไร ไม่รู้จะไปหนทางไหนดีก็จะสับสนกับชีวิตทั้งเรื่องตัวเรื่องลูกเรื่องครอบครัวเรื่องงานเรื่องเงินที่จะมาใช้ในชีวิตความรู้ที่จะมาดำรงชีวิตอยู่ เสียงธรรมจึงเป็นเสียงที่ เรียกหาเธอผู้หลงทาง ให้กลับสู่หนทางที่ถูกต้อง ให้กลับสู่หนทางที่สะดวกสบาย คนเราถ้าหลงทางก็จะหลง เสียงคือไม่ฟังเสียงของธรรม ฉะนั้นให้เธอทั้งหลายกลับมาฟังเสียงธรรม แล้วเธอจะรู้ว่าที่ผ่านมานั้น เธอถูกนะเขาเรียกว่าหลงเสียงหลงเสียงใน โลกนะรูปกระทบรูปหรือว่านามกระทบนามความรู้สึกต่างๆทำให้เธอสะเทือนใจ สะเทือนอารมณ์สะเทือนความรู้สึกสะเทือนสมอง สาเหตุก็มาจากการที่เธอไม่ฟังธรรมเธอฟังแต่ คนที่เธออยากฟังสิ่งที่เธออยากฟัง มันก็เลย บางครั้งเกิดความยินดียินร้ายในสิ่งที่อยากฟังและไม่อยากฟัง แต่ธรรมะนั้นเสียงธรรมนั้นไม่ต้องอยาก หรือไม่อยากก็เป็นมีอยู่แล้วมันก็เป็นอันมีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเธอเปิดใจฟังเสียงธรรมใช้หูฟังจะไม่รู้เรื่อง เพราะธรรมะนั้นเข้าที่ใจ เสียงที่เข้าทางหูเป็นเสียงสรรเสริญและนินทา ไม่เหมือนเสียงธรรมที่ออกมาจากใจและเข้าไปสู่ใจ ผู้ที่ได้รับรู้เสียงธรรมได้รับฟังเสียงธรรมเนี่ยจะสงบจะสว่างบริสุทธิ์เยือกเย็น มีความสุขเอิบอิ่ม ชุ่มชื้นเบิกบาน เสียงธรรมเช่นเสียงพรรณนา การให้ทาน ให้ทานเองก็ดีแนะนำผู้อื่นให้ทานก็ดีชักชวนก็ดีอนุโมทนาสาธุก็ดีในผลทานนั้น คือนี้คือเสียงธรรม ไม่ว่าทานไม่ว่าเสียงศีล ศีลรักษาเองก็ดีแนะนำให้ผู้อื่นรักษาก็ดีช่วยกันอนุโมทนาสาธุในสิ่งที่ ท่านรักษากันก็ดี เสียงสมาธิที่เงียบสงบ พรรณนาพูดเรื่องศีลสมาธิปัญญา ซึ่งเสียงที่พรรณนาเรื่องญาณวิมุตติวิโมกข์สุญญตานิพพานเรียกเป็นเสียงธรรม ที่นำตนออกจากห้วงมหันตทุกข์ เข้าสู่แดนสงบ ฉะนั้นให้เธอทั้งหลายได้ฟังเสียงธรรม ได้ศึกษาเสียงธรรม ได้ปฏิบัติในเสียงธรรม การศึกษาคือมีความอ่อนน้อมถ่อมตนอ่อนโยน การปฏิบัติคือมีความเชื่อมั่นเชื่อถือและเชื่อได้ การเห็นผลก็คือเชื่อความจริง ที่ว่าทุกสิ่งนั้นเป็นธรรมอยู่แล้ว นะเชื่อความจริง ได้ฟังความจริง ได้รู้ความจริง ก็จะทำให้ปรงใจปล่อยใจวางใจสงบใจได้ เลิกสงสัยเลิกสับสน นะเลิกลังเล โดยอาศัยเสียงธรรม นั้นนำทางชีวิต และมีชีวิตอยู่ได้ด้วยเสียงธรรม ฉะนั้นให้เธอทั้งหลาย ให้เลิกนะให้เลิกสับสน ให้เลิกฟุ้งซ่าน ให้เลิกเครียด ให้เลิกอยากเป็นอยากตาย ให้เลิกอยากเกิดอยากอยู่ เมื่อเราฟังเสียงธรรมแล้วเราจะสว่าง เราจะคลาย เราจะหลุดจะพ้น เราจะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเวรหมดกรรมหมดเคราะห์ เพราะเสียงธรรมชำระล้างจิตใจเราให้สว่างให้สงบให้บริสุทธิ์ให้เยือกเย็น ให้เธอทั้งหลาย ดำรงตนอยู่ในเสียงธรรมนะ เส้นทางสายธรรมนี้จะเป็น เสียงที่ทำให้เธอนั้น อบอุ่นผ่อนคลายและมีความสุขถึงที่สุด ฉะนั้นเสียงธรรมไม่ใช่เสียงที่ก่อให้เกิดความกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงหรือมัวเมา แต่เป็นเสียงที่เตือนสติเตือนใจไม่ให้เธอลุ่มหลง ไม่ให้เธอประมาทไม่ให้เกิดความเสื่อมโทษทุกข์ในชีวิตของเธอทั้งหลาย เสียงธรรมคือเสียงที่ เธอควรรับฟัง ด้วยหัวใจที่นิ่งสงบนะเธอหยุดรับฟังนิ่งสงบ ด้วยความผ่อนคลาย และเธอจะประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าเธอจะเรียนอยู่ทำงานอยู่ใช้ชีวิตอยู่ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ที่เธอเป็นอยู่ ก็เธอก็จะมีความสุขสมหวังในชีวิตทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเถิด เสียงธรรม สู่ดวงใจ ของเธอทุกๆคนเถิดโดยทั่วถึงกันสุขขังเสรีติ